ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดูทุเรียนนะฮะต้นที่เราใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ปกติก็ไม่ใส่กัน นะครับ ก็มาลองต้นหมอนทองทางนี้นะฮะ ก็ผ่านไปได้สัก 5 วัน 6 วันแล้วนะครับ สภาพก็ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ ก็ไม่มีอาการโทรม จากเชื้อราอะไรนะครับ ก็ได้ใช้ไตรโคเดอร์มาราดไว้ก็อาจจะมีส่วนยับยั้งตรงนี้นะครับ หรือจะเป็นไงก็ต้องคอยดูอีกประมาณสัก 4-5 วันต่อไปนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับสัก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ 1 ครั้งนะครับสำหรับปุ๋ยคอก นะฮะแล้วก็มีต้นเล็กก็ยังสภาพโอเคอยู่ นะฮะ แล้วดูจากที่ใบนะครับก็จะเป็นลักษณะนะฮะดำๆตรงนี้ นะครับ ก็เป็นคำแนะนำของสมาชิกนะฮะที่ ได้ลองใช้ humic acid นะครับในการละลายน้ำ แล้วก็มาฉีดพ่นนะครับ เพื่อป้องกันอาการใบไหม้นะครับ ก็ น่าจะได้ผลดีนะครับยังไม่มีอาการหรือจะเป็นช่วง ภาวะของ ช่วงที่เป็น หน้าฝนครึ้มๆฝนอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 8 นาฬิกานะฮะ ฟ้าก็โปร่งๆประมาณสักสายๆก็จะครึ้มๆเข้ามาหน่อยนะครับ ก็จะไม่มีอาการนี้นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นลมเย็นๆ นะครับ ซึ่ง ทุเรียนก็จะชอบนะครับ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่บังไว้อยู่นะครับบังแสงแดดแต่ประมาณสัก10 นาฬิกาเนี่ยก็จะโดนแดดนะฮะ ในช่วงนี้แล้วก็ ผมได้เอาหญ้าออกบริเวณรอบโคลนนะฮะก็ต้องใช้ ทางมะพร้าวเอามาคลุม รากช่วยนะครับเพื่ออาการร้อนมากจนเกินไปนะครับ แล้วเราก็จะจัดการหญ้าไปเรื่อยนะครับ บริเวณรอบโคนนะครับ แถวนี้ก็จะเอาออกให้หมด นะครับ ก็จะใช้พวกเศษใบไม้นี่แหละเอามาถมบริเวณนี้แทนนะครับ มะละกอก็ เริ่มจะ โตขึ้นมาดีแล้วนะฮะน่าจะไปได้ดีนะครับ จะเอาไว้เป็นพืชพี่เลี้ยงลองทดสอบดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ต้นไม้ดอกอะไรนะฮะที่ส่วนทางนู้นจะโตเร็วมากนะครับ สูงเร็วมากเลย แต่ทางนี้จะขาดน้ำหน่อยนะฮะ น้ำก็เพิ่งจะเข้ามานะครับ เนี่ยเป็นบ่อน้ำ ยังไม่ใสสะอาดดีเท่าไหร่นะครับ ยังจะขุ่นๆอยู่นะครับ ก็พอน่าจะใช้ได้อยู่นะครับ ก็จะใช้เอาท่อนี่แหละนะครับเอาท่อซีเมนต์ขึ้นมาสักหนึ่งอันเอาขึ้นมาพักน้ำ แล้วก็เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเติม พวกที่ ช่วยบำบัดน้ำนะครับ ให้มัน ใสสะอาดหน่อยนะครับ ทุเรียนเขาชอบน้ำใสๆนะครับ น้ำขุ่นๆนี่ก็จะ มันจะชะงักหน่อยนะครับแต่ไม่ตายแต่ก็จะชะงักนะครับ ก็จะลองทดสอบอย่างนั้นดูนะฮะ เริ่มจะโอเคนะครับ เดี๋ยว ชุดข้างบนนี้นะครับผมว่าจะลองปลูกทุเรียนกอดูนะครับเดี๋ยวจะมาลงอีกเป็นต้นนี้ต้นหนึ่งทางนี้นะครับเป็น3ต้น นะฮะ ลองทดสอบดู เพื่อตัวไหนมันเดสมอลเล่ไปเราก็จะได้ ยังคงเหลืออยู่นะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาต่อไป นะครับจะลองทดสอบทางนี้ดู นะฮะ ข้าวก็เริ่มจะโตขึ้นมาบ้างแล้วแต่ ตรงพื้นดินเนี่ยไม่มีน้ำเลยนะครับ แห้งแก้งเหมือนเดิมนะฮะก็พอไปปล่อยมาช่วยนะครับ สำหรับข้าวปีนี้ นะฮะไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำเพราะว่า ทางด้านนี้จะต่ำนะครับจะต่ำแล้วก็ไหลลงมานี่นะครับใส่คลองนี่แหละ จนกว่าคลองจะดันขึ้นนะครับ แต่เราก็พอมีน้ำในการลด มะพร้าวอะไรกล้วยนะครับเยอะแยะนะครับตามเส้นคลองของเรา นะฮะก็เป็นของไส้ไก่นะครับควบคุมน้ำ เดี๋ยวเราจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับปีละนิดปีละนิดไป นะครับจนกว่าพ่อจะอนุญาตให้เราทำ นะครับเป็นทุเรียนสวนทุเรียนจริงๆนะครับเป็น จะลองสักประมาณสัก40-50 ต้นนะครับลองดูนะฮะแล้วก็ จัดบริเวณให้มันเหมาะสมนะครับ ตอนนี้พ่อก็ยังไม่ปล่อยวางเท่าไหร่นะครับก็ยังไม่อนุญาตให้ใช้ที่เท่าไหร่ นะฮะ น้องโครงการประปาตรงนี้นะครับที่เขาจะลอกเนี่ยนะครับจะลอกเอาดินนะครับผมก็จะได้อานิสงส์ตรงนี้แหละ นะครับเอาขึ้นมาถมนะฮะถม สักบริเวณหนึ่งนะครับก็จะเหลือไว้ที่ทำนาสักนิด สักไร่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะประมาณ5ไร่กว่าๆนะครับ5ไร่ ตามโฉนดแล้วก็มีอยู่6ไร่นะครับ ก็จะทำส่วนหนึ่งแล้วก็จะเหลือไว้ทำนาประมาณไร่กว่าๆนะครับประมาณนี้ นะครับแต่ที่เหลือก็จะเป็นเกษตรผสมผสานไปคละๆกันไปนะฮะ ให้มันมีหลายๆอย่างนะครับ แต่ อยากปลูกทุเรียนนะครับยิ่งเราทำช้า การเจริญเติบโตมันก็จะดึงเวลาไปนะครับ ก็ต้องรอดู คุณพ่อนะฮะจะให้หรือเปล่านะครับ แกก็คนแก่โบราณอยู่นะฮะก็ ยังจะลังๆเรื่องพวกนี้ไว้อยู่นะครับ นี่ก็ได้พามาดูทุเรียนนะครับหมอนทอง อายุ1ปีเศษๆแล้วนะครับปีกว่าๆได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าเราไม่เคยกล้าใส่ปุ๋ยคอกไม่กล้าใส่อะไรเลยนะครับ มีแต่ปุ๋ยของอาจารย์กิคิงชูบุนะครับปุ๋ยมูล ขี้ไก่นี่แหละนะครับมูลไก่ นะฮะก็ได้มาใส่แล้วก็ อาจจะทำให้มีปัญหาช่วงหนึ่งนะครับก็คือ หญ้ามันทับถมด้วยนะครับมันหมักแล้วก็ไม่โดนอากาศไม่โดนแดดพวกนี้นะครับ ก็ทำให้มีปัญหาแล้วก็เดสมอเล่ตายไปต้นหนึ่ง นะครับก็คงเหลือต้นนี้ไว้อยู่นะครับ ถ้าที่เขากล้าใส่นะครับแบบมืออาชีพปีหนึ่งเขาจะได้เยอะกว่านี้นะฮะแต่เรามือสมัครเล่นจริงๆนะครับก็ได้แค่นี้แหละนะฮะ ก็ผ่านร้อนมาอย่างโชกโชนนะครับ จากอาการใบไหม้แล้วก็ร่วงลงไปก็แทงยอดใหม่ออกมานะครับ เป็นใบที่แข็งนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการใบไหม้นะครับ ปลายใบไหม้นะฮะ ก็ช่วงนี้จะต้องบำรุงให้ได้นะครับ เพื่อจะเข้าหน้าแล้งจะได้ มีความสมบูรณ์ นะครับทานต่อโรคในช่วงหน้าแล้งให้ได้เหมือนกัน นะครับคงจะมะละกอคงจะทันเป็นพืชพี่เลี้ยงในช่วงหน้าแล้งช่วยนะครับมันแดดจริงๆนะครับ ประมาณ 39-40 องศา นะครับ ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ ต้นทุเรียนนี่ไม่ชอบจริงๆนะครับ พี่ชายก็ลงจากรถมาในช่วงหน้าแล้งก็บอกว่ามันปลูกทุเรียนไม่ได้หรอกถ้าอากาศอย่างนี้นะครับ ก็อยากจะลองดูนะครับต้องมีพืชพี่เลี้ยง ที่ทำ ใน อากาศนี้ให้มีอุณหภูมิที่ ดีนะครับในการคายก๊าซออกมาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นพืชพี่เลี้ยงก็สำคัญสำหรับอีสานเรา นะครับ ต้นนี้รู้สึกจะไม่มีพืชพี่เลี้ยงเลยปล่อยตามมีตามเกิดสุดท้ายก็ชะงักนะครับ ใบร่วงเป็นแล้วก็ชะงักตาม นะครับ ดูจากการจะแตกยอดครั้งต่อไปก็คงจะนานอยู่นะครับ มีแค่ตุ่มๆออกมานะฮะ ก็ต้องคอยดูว่าปุ๋ยคอกของเราเนี้ยจะมี ผลแค่ไหน แล้วก็ มีเคมีผสมด้วยนะครับ นิดหนึ่ง นะฮะก็ต้องมารอดูอีกสัก 5 วัน 7 วันต่อไปนะครับ ว่าผลข้างเคียงที่จะแสดงอาการออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ก็เอาไตรโคเดอร์มาไม่ทิ้งนะครับ 5 วัน 7 วัน ใส่ข้างในก็เอามาโรยข้างนั้นว่างๆแล้วก็มาโยนทิ้งไว้นะครับ เผื่อจะมีประโยชน์นะครับ ใบก็ไม่เขียวเข้มนะครับ เป็นสีนวลๆนะครับ เหมือนใบตองสีใบตอง กล้วยนี่แหละนะครับ พอจะได้สัก เม็ดกว่าๆแล้วนะฮะ โคนก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ก็อยาก ได้ทางนี้นะครับ เพราะว่าทางนี้ มันไม่มีไก่ไม่มีอะไรมา แต่มันก็เดินมาอยู่นะครับ เดินมาเขี่ยอะไรอยู่ ก็จะ ทางนี้จะอากาศอะไรจะโล่งกว่าทางนู้นนะครับ ทางนู้นจะมี พวก เล้า กรงเล้าไก่แล้วก็พวก คอกวัวควายนะครับ ตันทางลมไว้นะครับ ในช่วงนั้นก็คือจะอุณหภูมิจะสูง แต่ทางนี้จะ เหมาะมากนะครับ อากาศจะถ่ายเทดี นะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะต้องดูต่อไปว่าจะเป็นยังไง ถ้าเข้าแล้งอีกนะครับ เป็น ช่วงที่เราไม่สบายใจที่สุดก็คือหน้าแล้งนี่แหละนะครับ เราจะต้องทำยังไง เราจะต้องจัดการยังไงก็ค่อยๆมาดูกันนะครับ ขอให้มัน ผ่าน ฝนนะครับ ช่วงเชื้อราแล้วก็ไปเจอแดดอีกนะครับ เนี่ยสิ่งที่เราต้องดูแล นะครับ ถามว่ายากไหมก็ ต้องใกล้ชิดจริงๆนะครับ ก็ขอ สำหรับคนที่อยากจะปลูกก็ถ้ามีสถานที่ดีๆก็ลองได้นะครับทดสอบได้ แต่ก็ลองนิดนึงก่อนนะครับพอเป็น สัก 10-20 ต้นไปก่อนนะครับหรือถ้าใครมีประสบการณ์ก็จัดไปเลยนะฮะแต่เราครั้งแรกก็เห่อตามกระแสด้วยนะครับก็อยากจะปลูก แต่พอได้ปลูกแล้วมันรู้สึกว่าเอ๊ะเราดูแลดีขนาดนี้ทำไมมันยังตายได้นะครับ มันก็เลยเป็นความท้าทายเราอีกอย่างหนึ่งในการที่คิดจะปลูกนะครับแต่ก็ต้องมีความใจเย็นสำหรับพืชพวกนี้นะครับ เราก็ทิ้งไปหลายวันอยู่นะครับ 2-3 วันค่อยมาดูครั้งหนึ่ง นะครับหรือเราเอาว่างจริงๆเราค่อยมาออกมาดู แวะมาส่องบ้าง ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็พามาดูทุเรียนต้นที่เราใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ก็ยังไม่มีผลกระทบอะไรกับทุเรียนเลยตอนนี้นะครับก็ต้องรอดูอีกสัก 4-5 วันต่อไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับมีข้อเสนอแนะดีๆ แนะนำได้นะครับ สวัสดีครับ